สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเอาจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่อีกแล้วนะครับ คันนี้สวยมากนะ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner สี่ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าตัว G กูดตัวท็อปสุดเลย ปี สองพันสิบห้า นะคันนี้นะ ปี สองพันสิบห้า ราคาเบาๆเล้าใจ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะ สองแสน กว่าบาทนี่มาดูนะครับ มาเบิงอีพ่ออีแม่คอยนี่ไหมตัวนี้นะครับ ช่วงนี้บอกเลยนะ ได้ยินว่าขาดตลาด <laughs> นี่รถกระบะ สี่ ประตูวีโก้แชมป์นะกำลังขาดตลาดอย่างมาก แต่เราหามาให้แล้วนะครับ มาดูเลยนี่ ส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะ VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ที่สำคัญได้ตัวท็อปนะ ตัวจีกูดเลย ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ งามอีหลีคันนี้ได้สีดำ ใครชอบสีดำหาสีดำอยู่มาเลย นี่มาเอานะครับเฝ้ามาเอานะ หายากตอนนี้บอกเลยหายากมากที่สำคัญเนี่ยราคาเล้าใจ สองแสน กว่าบาท ยกสูงโรงงาน สี่ ประตูกว้างขวางล้อแม็กนะอย่างงามนี่ล้อแม็กใส่ให้อย่างงามสีดำแม็กกับรถเลย รถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เครื่องช่วงล่างดีมากนะ สีสันสวยเลยนี่นะสี่ประตูนะครับ ตอนนี้สี่ประตูขาดตลาดบอกเลยขาดตลาดจริงๆนี่นะสภาพนี้นะครับ สภาพนี้ สองแสน กว่าบาทนะเนี่ย สองแสน กว่าบาทจริงๆวีโก้แชมป์ผู้เด้อ่าเฝ้ามาเอานะครับ ใครนะใครหาตัวนี้อยู่นะครับ รีบมาเลยนะ ผมเตือนเลยรีบมานะครับ มาเบิงที่สำคัญเนี่ยมาเบิงคันนี้นะครับ ได้ตัวท็อปนะอ่าตัวท็อปภายในดำรุ่นพิเศษตัวพิเศษอีกตั้งหากคุณนะเบิ่งเอาป้อนี่ไหมงามไม่ลีครับคันเนี่ยนี่สเปคสูงนะ สเปคสูงแต่ราคาต่ำบอกเลยนี่วีโก้แชมป์ได้นี่เด้อสี่ประตูเครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาได้เครื่อง VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าได้ตัวพิเศษนะ ตัวพิเศษภายในดำนะคันนี้ดูเลยเนี่ยดูเบาะนะครับ เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยดูเลยนะ อยู่เดิมคงสภาพนะครับ คอนโซลดำนะ ฟังก์ชันพวงมาลัยเนี่ยดูเบิ้งเอานี่ไหมแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส ซูมเลขไมล์หน่อยนะครับอ้าวขายเลขไมล์เลย เบิ้งเอาด้วยนั่นไมล์เท่าไหร่แสนแปดด้วยเนี่ยด้าไม่แท้แท้ด้วยครับแสนแปดดูหัวเกียร์ด้วย เออ หัวเกียร์ใสๆนะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยเลือน <laughs> บ่เลินบ่ขาดนะครับ หัวเกียร์พุ่นนะป้าดใสๆเลยนั่น คอนโซลนะครับ คอนโซลดำ เบาะดำ ตัวนี้เป็นตัวภายในดำ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะ นี่ตัวพิเศษตัวหายากจะบอกให้เนี่ยนะ เบอร์เบิงมาเนี่ยพวกน่ะแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าสีดำนะ ลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับ นี่คุ้มมากนะสองแสนกว่าบาทได้ตัวท็อปภายในดำอีกเนี่ยพูดน่ะน็อตประตูไม่ตีงคิงยูอิงติ้งครับเบิ้งเอานั่นสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกชิ้นทุกแผ่นนะ เนี่ยดูน็อตเลยนะครับเนี่ยน็อตประตูไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคืออย่างนี้นะสติกเกอร์เนี่ยของเดิมโรงงานนะครับ ติดมาจากโรงงานยังอยู่คงสภาพมาเบิ้งอันนี้นี่นะครับ ขอบประตูนะมีกี่บานแกะขอบยางดูเนี่ยขอบยางขอบประตูนะครับ แกะดูเลยเออเบิ้งคักๆเบิ้งแน่ๆจังสิละรถพุ่นอ่ะเบิ้งเอารถนะรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานคมๆนะครับเนี่ยสบายใจหายห่วงเลยแน่นะครับ อยู่เดิมครบเลยเม็ดอาร์คขอบประตู แกะดูนะ ประตูกี่บานแกะให้ครบทุกบานนะครับ ถึงถึงลูกค้าไม่แกะเราก็จะแกะให้ดู <laughs> นะครับแหมสบายใจเลยนี่รายงานข้อมูลกันอย่างนี้นะครับรถของเราแต่ละคันนะนี่เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ส่วนที่สำคัญสำคัญเนี่ยเราพาดูพาชมนะครับไม่มีหมกเม็ดนะมาต่อไปมาดูเนี่ยนะครับคันนี้สี่ประตูนะสี่ประตูกว้างขวางเบิ้งเอาพุ่นนะนะเบาะภายในเป็นเบาะดำนะเบาะผ้าสีดำนะครับสะอาดสวยงามไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้อยู่เดิมคงสภาพเบิ้งเอาลวดพุ่นนะนะครับเออฝ้าเพดานเดิมนะครับเออเห็นไหมนี่สวยคันนี้บอกเลยได้ตัวพิเศษตัวท็อปนะย้ำเลยตัวท็อปตัวจีกูดได้นี่เด้อแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าสีดำลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับเนี่ยขอบประตูเนี่ยแกะนะครับเนี่ยแกะขอบยางแบบนี้เลย แกะดูอย่างนี้นะครับพูดนะดูเม็ดอาร์คเลยนะเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยอยู่เดิมครบนะครับนี่รายงานกันอย่างนี้ทุกส่วนทุกซอกทุกมุมมิหลีพูดนะเบิ้งเอาโลดนั่นนะครับบ่ตัวกันอ่ายูหนีบ่เคยตัวนะครับมีแต่คนอื่นมาตัวข่อย <laughs> เออนี่นะครับอ้าวให้ดูอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับ ใช้งานยาวๆนะรถมือสองเนี่ยถ้าอยู่สภาพเดิมๆนะครับอ่าจะคุ้มนะใช้งานยาวๆเลยอ่ะต่อไปมาดูส่วนนี้สำคัญนะครับ ไปเร็วหน่อยนะมืดอีกแล้วมืดค่ำเร็วหน่อย วันนี้ช่วงนี้นะครับ หน้าหนาวแล้วเออนะครับ มามาดูห้องเครื่องเด้อบัดนี้เด้อ สภาพห้องเครื่องนะครับ เป็นส่วนหัวใจสำคัญเลยนี่มาดูคันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะประหยัดน้ำมันทนทานมาดูเครื่องนะ ตัวนี้คันนี้นะได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ สังเกตเลยจะเป็นกล่องนะเนี่ยเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Vigo นะครับเครื่อง VN Turbo ตัวนี้จะเป็นกล่องแล้วนะแบบกล่องสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบนะ เครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ การันตีให้เลยพร้อมใช้งานคันนี้เอองามอิหลีนะครับ มาดูส่วนหน้าเนี่ยคานหน้านะครับคานหน้าเนี่ยเลขคานหน้าต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะอ่าย้ำเลยต้องใหญ่เมืองเกิ้งเท่านั้นนะครับเม็ดอาร์คนี่ยังอยู่นะนี่เม็ดอาร์คอยู่นะครับตาไก่อันนี้ก็ เราแจ้งรายงานนิดนึงนะมีการเก็บสีนะครับ เก็บสีนะให้สวยงาม ตัว R ยังมีอยู่นี่เห็นไหมนี่ตัว R นะครับ ฝั่งขวาคานหน้าขวานะอ่ามาดูหม้อน้ำตัวนี้หม้อน้ำเจ้าของเดิมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะเป็นพลาสติกนะครับคานหน้าเดิมนะเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับอ่าตาไก่แผ่นเหรียญบาทอันนี้เราแจ้งนิดนึงนะครับ มีการเก็บสีมานะเพื่อความสวยงามนะครับคานหน้าซ้ายตัว L อยู่ในวงกลมนี่นะครับคมๆเลย แก้มซ้ายนะครับ แก้มซ้ายเดิมนะเพจเดิมนี่ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ คันนี้ VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบห้า นะเนี่ย สิบห้า แท้ๆเลยก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรีโวนะครับแหมวีโก้แชมป์ด้วยนี่เด้อซุ้มซอกนะครับ เดิมก็มีการเก็บสีนะ เราแจ้งรายงานข้อมูลอ่าฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสี แจ้งรายงานข้อมูลอย่างนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะเนี่ยสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับอ่าอันนี้คือข้อมูลที่เรารายงานสภาพนะอ่าฝากระโปรงเนี่ยชิ้นเดิมแต่เก็บสีนะครับ เราแจ้งรายงานนะครับ เก็บสีรถสีดำนะรถสีดำเก็บสีให้สวยงามเรียบร้อยนะอ่าเนี่ยฝาเดิมไม่เดิมให้ดูตรงนี้นะครับโลโก้เนี่ยเห็นไหมโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยฝาเดิมฝาแท้โรงงานนะครับ จะมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะอยู่ตรงนี้จุดนี้แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับ ยังมีให้น็อตนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีนะถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับ แก้มขวาอ่าแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับคันนี้มีให้พร้อมตัวท็อปนะคันนี้ตัวท็อปย้ำนะครับ ตัวท็อปภายในดำตัวพิเศษรุ่นหายากเลยอิหลีเออติดเครื่องด้วยพวกนะนะครับเบิ่งเอาบาเดียปัดทั่วปัดทั่วนี่ไหมเออมาดูมาชมนะครับนี่นี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่เครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ดูเลย ตรวจสอบเครื่องยนต์ดึงแส้ขึ้นมา ไม่มีควันไม่มีไอ น้ำมันไม่มีกระเด็น รับประกันการันตี เครื่องช่วงล่างดี สีสันสวยงามนะครับนี่ราคานี้สภาพนี้ สองแสนกว่าบาทนะ สองแสนกว่าบาทจริงๆนะครับบ่ตัวเอออ๋องามอีหลีคันนี้ภายในดำนะคันนี้ย้ำนะภายในดำนะครับอ่ามาดูกระบะนะครับเนี่ยสีสันรอบคันสวยนะครับรถสีดำผมเก็บสีให้ทุกคันอยู่แล้วนะอ่าเรื่องงานสีนะครับ กระบะเนี่ยส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมยังอยู่นะแต่เก็บสีให้นะครับอันนี้รถสีดำนะครับเห็นมันจะเห็นริ้วรอยง่ายนะครับอ่าอันนี้ก็เก็บให้สวยงามเลขแชสซีดูเลยพูดนะคมๆนะครับเลขแชสซีเดิมคมๆนะอ่าสบายใจแชสซีเดิมสวยไม่มีดาไม่มีต่อนะครับอ่าไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนอ่าล้อแม็กก็มีให้พร้อมมาเบิงพูดนะป้อนี่แม่งามอีหลีนะครับล้อแม็กสีดำแม็กแม็กกับรถเลยนะครับเบิงได้นี่เนี่ยล้อแม็กนะขอบยี่สิบได้นี่เด้อขอบยี่สิบอย่างงามนะครับซีรีส์สองหกห้าทับห้าศูนย์นี่ไหมป๊อดงามอีหลีนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูปียางหน่อยมีปียางไหมนี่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 ยางปียี่สิบสองผมได้เนี่ย สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดอกยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดันหลบอย่างดีพูดนะปัดโทษโอ้ย งามอีหลีคันนี้นะครับ เบิ้งแชสซีแน่ไปไหนพูดอะแชสซีเดิมสวยนะ ไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ช่วงล่างดีมากคันนี้ การันตีให้ เนี่ย ตัวท็อปนะ ย้ำนะ คันนี้ Vigo Champ ตัวท็อป ภายในดำตัวพิเศษตัวหายาก แต่เราขายแค่ สองแสน กว่าบาทเนี่ย สองแสน กว่าบาทจริงๆนะครับ มา นี่ดู เนี่ย ฝาท้ายเดิมนะครับ ตัว G นะ ตัว G กู้ตัวท็อปกล้องหลังโรงงาน นี่ไหมป๊อดสเปคสูงแต่ราคาต่ำบอกเลยกันชนท้ายมีให้พร้อมอย่างดีนะครับ เออ คันนี้คุ้มมาก สองแสน กว่าบาทนะครับ สี่ประตูยกสูงตัวท็อปตัวพิเศษภายในดำด้วยนี่เด้อ แม็กไลเนอร์ของศูนย์โตโยต้าติดมากับรถนะครับ สวยไม่มีแตกไม่มียุบเลย อันนี้ คุ้มมากคุ้มมาก อ่ะ มาดู กระบะขวานะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับ สัญลักษณ์เนี่ย อ่า ฝั่งขวาจะเป็น เอ อาร์ เห็นไหมนี่นี่นะครับ คมๆ ยังอยู่นะเนี่ย เอ อาร์ ของเดิมโรงงานนะครับ ฝาท้ายตัว อาร์ เนี่ยคมกิ๊บเลยสบายใจได้นะครับ อ่า มาดูฝั่งซ้ายนะ กระบะนะครับ ขอบกระบะฝั่งซ้ายนะ ขอบกระบะนะครับ ตะเข็บเดิมนะ อันนี้เราเก็บสีให้เราแจ้งรายงานนะครับ มีการเก็บสีให้นะครับ ลบริ้วรอยนะ อ่า ฝั่งซ้ายนะครับ เอ แอล นี่ของเดิมยังอยู่นะ คมๆเลย เม็ดอาร์คเดิมก็ยังอยู่นะครับ แต่เก็บสีให้เรียบร้อยนะ สีดำ ฝาท้ายฝั่งซ้ายตัว L คมๆเลยยังอยู่คงสภาพนะ อ๋อ นี่แม่งามอีหลีครับคันเนี่ยพูดนะ อ่า ดูร่อนกระบะนะ นี่ร่องอูรูดอูรูดอูรูดนะครับเนี้ยอาลาดอาลาดอาลาดไม่มีซอดไม่มีทะลุนะร่อนกระบะเดิมสวยนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บยังอยู่นะ ของเดิมยังอยู่นะ อ่า นะครับ รถสีดำ นะ ผมบอกเลยรถสีดำยังไงก็มีริ้วรอยนะครับ อันนี้เราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปมุดดูใต้ท้องช่วงล่างยางอะไหล่มีให้พร้อมเลยพูดอะแชสซีเดิมสวยมากนะ รถพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลยคุ้มมาก สองแสน กว่าบาทเนี่ย ในตัวท็อปนะครับ คันนี้ตัวท็อปนะ เออ ใครชอบตัวท็อปเบอร์ตองมาเอาคันนี้จริงๆนะครับ รุ่นหายากด้วยนะภายในดำอีกต่างหากนี่แม่ป๊าดโถเออ เอา อ่า มาดูขอบกระบะเนี่ย เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ กระบะเดิมนะ นี่นะครับ แต่เก็บสี คันนี้ผมแจ้งรายงานข้อมูลนะครับ รถสีดำนะ รถสีดำเก็บสี ลบริ้วรอยเท่านั้นนะครับ อ่า ดู แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งสีดำกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในดำนะ คันนี้ย้ำนะ ภายในดำตัวพิเศษตัวหายากนี่บอกเลยนะครับ ราคานี้คุ้ม สองแสน กว่าบาทเด้อนี่เด้อได้ตัวท็อปภายในดำพุ่นนะปาดโทษเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดูเม็ดอาร์คเลยนี่เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากขอบประตูนะ ประตูรถสี่บานแกะดูให้ครบทุกบานนะครับนี่ไหมเบิ้งเอาโลดพุ่นอ่ะนี่อยู่เดิมคงสภาพนะเม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยนะครับอ่าเรื่องงานสีเราเก็บให้ผมย้ำนะ ผมย้ำนะครับอ่าอ่าจะได้ไม่ต้องมาถาม <laughs> นะจะได้ไม่ต้องมาถามนะครับว่ารถเดิมไหมเก็บเคยเก็บสีหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องถามนะ ผมเก็บให้อยู่แล้วเรื่องงานสีนะเออต่อไปนี่นะครับ แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งนะครับคอนโซลดูเลยนี่คอนโซลดำนะคันนี้คอนโซลดำภายในดำแอร์แบ็กคู่นะครับซูมแอร์แบ็กหน่อยนี่แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส อย่างดีคันนี้ตัวท็อปนะครับ เกียร์ธรรมดานะห้าสปีด ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยพูดอ่ะป๊าดครบเลย สเปคสูงแต่ราคาต่ำบอกเลยคันนี้นะครับดูเบาะเนี่ยนะเบาะเดิมขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกอีหลีเด้พูดนะนะครับน็อตประตูซ้ายเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงยูอิงติ้งเลยนี่เด้อเนี่ยน็อตประตูนะครับน็อตเดิมๆนะนี่น็อตประตู สองฝั่งขวาซ้ายเนี่ยนะครับดูเม็ดอาร์คขอบประตูเลยนะพูดนะเนี่ยขอบประตูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆรอยเว้าเดิมๆคมๆอย่างนี้สบายใจได้นะครับเบิ่งเอานี่นะนี่คือสภาพนะครับสภาพจริงอย่างนี้เลยรายงานกันอย่างนี้นะครับอ่าส่วนไหนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเราแจ้งเรารายงานนะครับคันนี้มีคันนี้ก็คืองานสีนะเก็บสีให้เรียบร้อยรถสีดำนะครับผมย้ำเลยอ่าอีหลีบตัวกันนะครับมาต่อไปมุดดูใต้ท้องฝั่งซ้ายนะครับบัดนี้อ่า ดูเลยแชสซีนี่นะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับสวยมากคันนี้ของหายากเลยตัวนี้บอกเลยขาดตลาดกำลังขาดตลาดอย่างแรง <laughs> ภาษีนะครับเบิ่งเอาพฤษภานะพฤษภาหกเก้าผมเนี่ยปีหน้านะครับปีหกเก้าปีหน้าใช้ยาวๆข้ามปีไปเลยนะอ่าหลังคานะครับสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะนี่รถสวยพร้อมใช้งานราคาเบาๆ สองแสนกว่าบาทนะในวีโก้แชมป์คันนี้สี่ประตูยกสูงตัวท็อปตัวพิเศษนี่นะครับ บอกเลยหายากตอนนี้ขาดตลาดอย่างแรงขาดตลาดอย่างแรงแต่เราหามาให้ได้นะครับมานะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า สี่ประตูยกสูงโรงงานตัว G กู้ตัวท็อปนะเครื่อง VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบห้า นะคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลยราคาเล้าใจ สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ